ทำไมถึงชื่อเสือร้องไห้
เพราะว่ามันเป็น มันเป็นชื่อที่เขาตั้งเป็นพันธุ์มันมั้ง
เนื้อพันเสือร้องไห้เหรอ
อืม
มีใครรู้ไหมคะว่าทำไมเนื้อถึงชื่อเสือร้องไห้
ไม่มีใครรู้เลย อยู่กินแหนมปะ
รู้ไม่กินหรอ
ไม่ค่อยกินแล้วอะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินแหนม
ตอนเด็กๆเวลากินแหนมมันก็จะมีหนอนออกมา
อืม
เขาอะ
หนอนเรามาจากไหน
ออกมาจากโพรง
พยาธิเยอะ เขาบอกว่ามันเคี้ยวยากจนร้องไห้ <coughs> เกี่ยวเหรอ พูดจริงปะเนี่ย
แล้วคือเมื่อกี้ตอนสั่งก๊อตไปถามว่า พี่ครับอยากได้เสือร้องไห้มันเหนียวไหมครับ
อืม เผ็ดมากเลยอะ ทุกคนครับกินส้มตำอยู่ครับเผ็ดมากครับ
แซ่บไปทุกอย่าง
แต่อร่อยนะ
อืม
ไม่เหนียวนะ
ชอบ
ไม่เหนียวมากกำลังดีนะ เขาบอกว่าหน้าคิตตี้หุ่นมาเวล
พี่ก๊อตตอนแรก
หน้าคิตตี้หุ่นมาเวล
ตอนแรกพี่ก๊อตก็ไม่อยากให้ลงค่ะแต่ว่า พี่ก๊อตบอกว่าเพื่อศักดิ์ศรี
ใช่ใช่
ให้ช่วย
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเราไม่ใช่นักกีฬาไง
ให้ช่วยกู้ศักดิ์ศรีคืนมา
เพราะว่าจริงๆน้องคือนักกีฬาตัวท็อปของประเทศ
<laughs>
ริชชี่คือนักกีฬานะครับ เป็นแชมป์ประเทศนะครับ
โอ้โห อุ้ยรถไฟ โอ้ยอยากนั่งรถไฟไปเชียงใหม่เอ้ย เราทำ vlog ไหมนั่งรถไฟไปเชียงใหม่กันไหม
อย่าเลยปวดหลัง
มันมีตู้นอน
มันทรมาน
อยู่นอนข้างล่างก็ได้เขานอนข้างบน
มันทันมันทรมานมันอันตราย
มันไม่อันตรายเขานั่งตลอดเลย
จริงเหรอ
มันดีมากมันสวยมากมีตู้ใหม่เป็นพรมสีแดงหรูสวยมากเลย
อืม
เป็นแบบประตูก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วย
ไม่เอาอ่ะนั่งเครื่องดีกว่า ปวดหลัง
เปิดประสบการณ์ใหม่ไง ใครว่าน้องไม่ใช่กีฬาฟ้องพี่เร็ว มีคนพูดค่ะ
ของสิ
เหมือนเขาพูดว่าเรา ไม่ใช่นักกีฬา
อืม
เราก็เลยรู้สึก ว่า อ้าวแล้วเราเป็นอะไรล่ะ ที่แม่มิวพาตะลอนแข่งแบดทั่วประเทศไทยตกลงเราเป็นอะไร เหรียญทองที่วางที่บ้านมันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ <laughs> ที่เกาหลีดี
อืมเคี้ยวอยู่ มันเหนียวอ่ะ ดูกินเหรอ
หนูกินเผ็ดเก่งกว่าค่ะ
ใช่ จริงเหรอ นี่ครับเสือร้องไห้
อร่อยมากค่ะ ตอนแรกเหมือนมึนหัวปวดหัวเลยอะหิวข้าว พอได้กินปุ๊บทีนี้
ดีขึ้น
แขนก็สั่นดึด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 
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แขนอยู่สั่นอะ
ตอนนี้เหรอ
เผ็ดหรือเปล่า
เผ็ดอ่ะ
น้องไม่เก่งเลยอะ
เผ็ดไม่ไหวอ่ะ ส้มตำที่ไม่มีส้มตำ
ต้มน้ำที่ไม่มีเส้นมะละกอ
อืมน่ะ ทุกคนครับ เราจะดูนะครับว่าริชชี่จะจะร้องไห้ไหม ขึ้น
มั่นใจแล้วว่าพี่กอดร้องไห้แน่ๆ
แต่อยู่ต้องร้องก่อนอ่ะ
เคี้ยวอยู่อ่ะ พี่กอดไม่ไหวแล้วค่ะพี่กอดเผ็ดไม่ไหวแล้ว พี่กอดไม่ไหวพี่กอดนั่งแขนสั่นอย่างเงี้ยค่ะ
เขาถามว่าพี่ก๊อตทาลิปเหรอ ปากแดงเชียวอ๋อเปล่าครับเผ็ดครับ
ทุกคนมีวิธีแก้เผ็ดกันยังไงบ้างคะ เดี๋ยวหนูจะสอนเทคนิคการแก้เผ็ดแบบฉบับของหนู เวลาเผ็ดใช่ไหมคะสิ่งเดียวที่ทำได้เลยก็คือ ทำปากอย่างเงี้ย แล้วให้น้ำลายไหล
ไม่ใช่หมา
แล้วมันจะหายเผ็ด
ไม่ใช่หมาอ่ะ
จริงๆจริงๆมีใครเคยทำมั่งคะที่ทำปากอย่างเงี้ย
กินนี่ก่อน
แล้วให้น้ำลายออกมา
อันใหม่ก็ได้
ไม่เห็นไหมมีพี่เขาบอกแลบลิ้นให้น้ำลายไหลโดยมีคนทำเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ ถ้าเก่าเคี้ยวไม่ได้แล้วอ่ะ
กลืนไปคายออกมา ทุกคนครับนี่ฮะ ดูว่า จะร้องไห้ไหม
จริงๆก็เป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดมาก
คือชอบกินเผ็ดได้แต่ว่าขี้เกียจเผ็ดอะครับ มันเหนื่อย เหนื่อยการเผ็ดอะทุกคน
หนูเป็นคนชอบกินส้มตำเผ็ดๆตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะเพราะว่าหนูมีน้าเป็นแบบเป็นสาวแล้วแบบน้ากับเพื่อนก็ชอบสั่งส้มตำเผ็ดๆมากิน และทีนี้ แม่ก็บอกว่าหนูอะตัวเล็กมากแล้วก็ชอบไปกินกับเขาแล้วพอกินเสร็จหนูก็จะเผ็ดมากแล้วหนูก็จะกรี๊ด
อืม
แล้วหนูก็กินต่อ แบบว่าสู้ค่ะ
คุณให้รู้
อร่อยมากเลย มันอร่อยแต่มันเคี้ยวเคี้ยวไม่เข้าอ่ะ
มันเหนื่อยเราต้องรีบกินนะ
คนดูแบบเยอะเนี่ย
อืม เพราะเขาเป็นดาว TikTok นะ
ส่วนเขาเป็นอะไร เป็นดาวอะไร
ดาว TikTok เหมือนกัน
เป็นดาวเคราะห์หรือเปล่า
อืม เขาบอกว่าชอบ ชอบละครนี่มากเลยคู่เวียน
<laughs> เวียนหัวเหรอคะ เวียนแหละ
นี่เขาบอกว่าชอบละครครูเวียนมาก ครูเวียน
เวียนคือใครอ่ะ
ไม่หรอ
อุ้ย
อุ้ย
อย่าพูดคำหยาบนะคะ
โทษค่ะ
นี่ยูคายไว้หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
นะครับแม่ วันนี้ก็ไปทำงานเหรอป่าครับวันนี้ก็แต่งตัวปกติแหละครับตื่นเช้ามาก็
ยู ยูไปทำชุดงานมา
อ๋อ อุตส่าห์จะบอกว่าแบบ
เขาไปทำงานมาค่ะทุกคน
บอกว่าสภาพปกติก็ดูดีอย่างเงี้ยแหละครับ
แต่ว่าเป็นงานเล็กๆน้อยๆเพราะว่าไปทำธุระเพิ่ม
อืม เออทำธุระด้วย เขาบอกเนี่ยซิกแพคน้องเป็นข่าว ช่วยกันแชร์เยอะนะครับ น้องหุ่นดีมาก หุ่นเป็นนักกีฬา มีคนมาว่าน้องน้องเลยไม่โอเค
<gasps> ให้มีเขาใส่อย่างนี้น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
อยากให้ใส่ทุกวันตลอดเวลาเลยไหม
ใช่อะไรอ่ะ
ใส่มงกุฎดอกไม้
ใช่ ใช่เดี๋ยวขอทิชชู่หน่อยครับ กินของหวานไหม พอข่าวทุกสำนักสุดจริงงามไง อนุญาตแล้วครับ เขาบอกแซบบ็อกแซบบ็อกค่าไอวายู
<laughs> แซ่บขนาดเลยค่ะ แซ่บขนาดเลยเจ้า
แซบ แซบเขาพูดอะไรแซบอิหลีอ่ะใช่ไหม
ภาษาอีสานเหรอ
เออต้องถามแม่โทรไปถามแม่แป๊บนึงนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะนี่คือพี่วายุเองค่ะ